ทุกอย่างต้อง 100% ฮะเข้ากล่องส่งลูกค้า ทุกอย่างต้อง 100% แต่ก็มีแอมเอิมที่เสียมาบ้างแต่ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวต้อยเปลี่ยนอย่างเดียว ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยส่งกลับมาแล้วผิดชอบเปลี่ยนอย่างเดียวเลยไม่มีการซ่อม ลูกค้าฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับเฮียขายเองทำเองผลิตเอง
UTS Sound ช่างตาล Remix
ผมเฮียต้อยนะครับเจ้าของบริษัทนากาชิอุตสาหกรรม ตั้งอยู่บางบอนนะฮะถนนเอกชัยซอย110ตอนนี้โรงงานเราไม่มีตู้เลยไม่มีตู้เลยโล่ง วันนี้เฮียจะมารวมชุดให้ดูนะฮะทั้งหมดเนี่ย ก็ลูกค้าจะได้ไม่ต้องงงว่าสงสัยว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะในบริษัทนากาชิเราเนี่ยลูกค้าดูนะก็ชุดแรกก็คือเป็นตู้ห่อหนัง เป็นตู้ห่อหนังเป็นตู้15นิ้วตะแกรงพลาสติกนะ <coughs> ลูกค้าก็มีแอมพอแอมนะแอมบ้านนะลูกบิดเยอะๆบลูทูธเป็นแอมของ DK Music นะเป็นนามสกุลเฮียต้อยเองนะเป็น DK Music เป็นชุด15นิ้วตะแกรงพลาสติกนะชุดนี้ขายดีมากเลยฮะเขาเรียกว่าชุด DZ อ่ะ ก็ ตู้ลึกๆเป็นตู้ห่อหนังเป็นตู้บ้านนะราคาขายเฮียต้อยขายอยู่ที่ 5,990 นะ 5,990 ราคานี้ก็ฟรีค่าขนส่งครับลูกค้าเก็บเงินปลายทางฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทาง รุ่นต่อไปนะครับลูกค้ารุ่นต่อไปก็เป็นตู้แบรนด์นากาชิ ตู้เท่ากันนะฮะแต่ว่ามันเป็นดอกคว่ำ แอมก็ใช้แอมตัวเดียวกันฮะแอมบลูทูธได้ USB ได้ไมค์ได้4ตัวนะฮะ ก็เป็น DK Music ฮะแบรนด์แอมตัวนี้ก็เป็นตู้ดอกคว่ำนะเป็นตู้รุ่นกระแทกเป็นแบรนด์นากาชินะเป็นหน้าผ้า ข้างหน้านี่ก็เป็นผ้านะมันเป็นผ้าบอกลูกค้าก่อนว่าเป็นผ้าเป็นตู้ห่อหนังนะขอบพลาสติกก็ราคาอยู่ที่เป็นตู้15นิ้วนะ 5,990 บาทราคาเดียวกันฮะ 5,990 ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางเหมือนกันฮะ ชุดต่อไปก็เป็นชุด 15 นิ้วเหมือนกัน เป็นตู้พ่นสีนะ เป็นตู้พ่นสี เป็นตู้พ่นสีไม้หนาๆ ก็เป็นตู้พ่นสี แต่ดอกตัวเนี้ยของเฮียต้อยใช้ที่เป็นดอก BV อ่ะที่ไปทำ BV Order 6อ่ะเป็นดอกกระแทกอ่ะเฮียต้อยก็มาใส่เป็นตู้ห่อหนังเป็นตู้พ่นสี ดอกตัวเดียวกันฮะแบรนด์นากาชิ แอมตัวนี้ก็เป็นแอมพรีเมียมอ่ะแล้วก็มี EQ อยู่ข้างบนนะ แบ่งข้างได้นะ แล้วก็มีบลูทูธ USB บลูทูธก็ไร้สายนะครับ ก็เพื่อจะมาขับตู้พ่นสีแหลมจรวดนะ แหลมจรวดแหลมจรวดที่แม่เหล็กใหญ่ๆแม่เหล็ก6 นิ้วครึ่งอะนะ ดอกนี่ดอก500 วัตต์นะ ดอกแม่เหล็ก 160 ก็เป็นตู้พ่นสีไม้หนาๆไม้ 20 มิลนะฮะเป็นตู้พ่นสี ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 8,890 บาทฮะ 8,890 บาท ฟรีค่าขนส่งนะลูกค้า ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะ เป็นตู้พ่นสีนะเป็นสีระเบิด ตะแกรงนี่ก็เป็นตะแกรงเหล็กนะลูกค้า ตะแกรงเหล็กนะไม่ใช่ตะแกรงทั่วๆไปนะตะแกรงของเฮียต้อยเนี่ยเป็นตะแกรงเหล็กนะรุ่นต่อไปก็เป็นเจบินฮะ เจบิน เป็นเจบินลูกเต๋าเป็นแบรนด์นากาชินะ เจบินลูกเต๋าเนี่ยเฮียต้อยก็เอาดอก 500 วัตต์เนี่ย ดอกตัวเดียวกันที่เฮียต้อยใช้รุ่น BV กับ Order 6เนี่ยตัวเดียวกันฮะเป็นดอกตัวเดียวกัน เป็นตะแกรงเหล็กแบรนด์นากาชินะ เป็นเขาเรียกรุ่นเจบินลูกเต๋า แอมก็ แอม power กับตัวเดียวกับก็เฮียต้อยก็จัดชุดเป็นตัวเดียวกับ รุ่น BV 2x2 Order 6อ่ะ ตู้กระแทกตู้กลางแจ้งแอมกับตัวเดียวกันนะฮะ ปีก็ตัวเดียวกันทำ4x4ได้นะแอมตัวเนี้ยแอมของ DK Music ของเฮียต้อยนี่ทำ4x4นะเฮียต้อยก็มาทำตัวเดียวกับเป็น2x2เนี่ยก็คือแอมตัวเดียวกันลูกค้าจะเพิ่ม4x4ก็ได้ลูกค้าไม่ต้องเพิ่มแอมนะ ก็ดอกคอลัมน์8นิ้วนะคอลัมน์8นิ้ว ก็คอลัมน์8นิ้ว2ดอก เป็น8นิ้วคอลัมน์8นิ้ว2ดอก แหลมก็ของเฮียต้อยใช้ของนาโนวา จะใช้ของนาโนวานะ ก็ดอกตัวเดียวกับรุ่น BV นี่แหละคือดอกตัวเดียวกัน ก็ราคาตัวนี้ก็ย่อมลงมาหน่อย 13,900ฮะ13,900 ก็เก็บเงินปลายทาง เก็บเงินปลายทางนะฟรีค่าขนส่งนะ ก็เป็นตะแกรงเหล็ก เป็นตู้พ่นสีนะ เป็นตู้เขาเรียกตู้ เจบินนะ ก็ แอมก็ของ DK Music นะ อันนี้ก็เป็นรุ่น ที่ขายดีที่สุดเหมือนกัน 15 BV แบรนด์นากาชินะ ไม้หนาหนาไม้ 20 มิลน่ะ ตะแกรงเหล็กหนาๆที่เฮียต้อยเคยลงคลิปไปนะ แล้วก็ดอกก็คือดอกตัวเดียวกันดอก 500 วัตต์ ดอกก็คือดอกตัวเดียวกันกับตัวเนี้ย ดอกคือดอกตัวเดียวกันหมดเลย ดอก 500 วัตต์แม่เหล็ก 160 มิล เป็นสีระเบิด สีระเบิดไม้ 20 มิลนะแบรนด์นากาชิแต่ไม้ของเฮียต้อยเป็นไม้เนื้อแข็งนะต้องบอกลูกค้าก่อนไม้ธรรมดาทำไม่ได้นะ ลูกค้าลองเคาะดูได้เลยฮะ ส่วนแอมก็เป็น DK Music แล้วนะ DK Music ก็ผลิตเสร็จก่อนปีใหม่เหมือนกันก็มาขายช่วงปีใหม่พอดี ก็เป็น DK Music ทำ 4x4 ได้ฮะแอม Power เนี่ยของเฮียต้อยทำ 4x4 ได้เลยก็ 2x2 ก็คือเป็นแอมตัวเดียวกันฮะลูกค้าก็ลูกค้ามาไหนลูกค้าทำ 4x4 ลูกค้าก็ไม่ต้องเพิ่มแอมนะก็เพิ่มตู้อย่างเดียว แล้วก็เป็นปีก็ปี DK เป็นปีของเฮียต้อยเอง DK Music เหมือนกัน ก็ตู้12ข้างบนก็เป็น12คางหมู12คางหมูเสียงกลางอ่ะก็แหลมจรวดแหลมใหญ่ๆแม่เหล็กใหญ่ๆแม่เหล็ก6 นิ้วครึ่งอ่ะนะแต่ข้างบนก็เป็นคางหมูเฮียต้อยก็ใช้ไม้16 มิลเป็นไม้เนื้อแข็งนะต้องย้ำเลยนะของเฮียต้อยนี่ใช้ไม้เนื้อแข็งนะเป็นสีระเบิดไม้ธรรมดาของเฮียต้อยทำไม่ได้นะเอามาทำไม่ได้หรอกเป็นแบรนด์นากาชินะก็ดอก12 นิ้วก็แค่300 วัตต์นะต้องบอกลูกค้าก่อนดอก12 นิ้วข้างบนอ่ะเป็น300 วัตต์นะชุดนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า 2x2 BV นะ 14,900 นะ 14,900 ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทาง 14,900 ก็เป็นชุดเดียวกันฮะลูกค้าราคาเท่ากันนะไอ้นี่มันเป็นออเดอร์6ทุกอย่างเหมือนกันนะทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่าลูกค้าเลือกได้ฮะจะเป็น BV จะเป็นออเดอร์6เนี่ยลูกค้าเลือกได้ฮะราคาเดียวกันฮะลูกค้าบอก ทางฝ่ายที่รับงานได้เลยฮะจะเอา BV และออเดอร์6ถ้ารุ่นนี้ก็เป็นออเดอร์6นะลูกค้าอย่าสับสนนะแต่ทุกอย่างแอมตัวเดียวกันแอมก็ทำ 4x4 ได้เหมือนกันเลยเป็นแอมตัวเดียวกันฮะแอม DK Music ปีก็เป็นปี DK Music ฮะปีก็เพิ่งจะเสร็จก่อนปีใหม่นี่เหมือนกัน ก็ข้างบนก็12คางหมูเหมือนกันฮะทุกอย่างเหมือนกันนะแต่ว่าลูกค้าจะเลือกได้เลยฮะฟรีค่าขนส่งยังไปทางราคาเดียวกันนะ 14,900 ครับนะครับ ก็รุ่นที่ขายดี2รุ่นเนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีมากเลยฮะ ก็ตัวนี้ก็คือเป็นตู้15 นิ้ว 15 นิ้วเบิ้ลนะ15 นิ้วเบิ้ลลูกค้า15 นิ้วเบิ้ลไม้20 มิลอ่ะไม้ก็ไม้ตัวเดียวกับ BV อ่ะ BV Order 6 15 นิ้วน่ะคือไม้ตัวเดียวกันนะ20 มิลเป็นสีระเบิด เป็นสีระเบิดไม้20 มิลดอกก็คือดอกตัวเดียวกับ BV อ่ะ500 วัตต์ดอก500 วัตต์กระดาษแข็งๆนะแม่เหล็ก160 มิลนะลูกค้าแม่เหล็ก160 มิลก็เฮียต้อยใช้ดอกตัวเดียวกันนะมาทำเบิ้ล ก็ส่วนข้างบนนี่เสียงกลางก็เฮียต้อยใช้เป็นคอลัมน์ฮะคอลัมน์8 นิ้วของอบอ้อมนะ8 นิ้วก็2 ดอกแหลมก็แหลมของนาโนวาเป็นเขาเรียกคอลัมน์ power ก็ทั้งชุดเนี่ย ราคา2ดอกถ้าคอลัมน์2ดอกเนี่ยก็อยู่ที่ 16,900 ฮะ ถ้าลูกค้าจะเอาคอลัมน์3ดอกคอลัมน์3ดอกก็ราคา 17,900 ก็ลูกค้าบอกได้ฮะเอา2ดอก3ดอกลูกค้าก็เพิ่มตังค์ให้เฮียต้อยนะเป็น 17,900 ก็เฮียต้อยก็จะจัดเป็น power 1ตัวปี1ตัวนะก็ราคาตามรูปนี้นะเฮียต้อยก็จะจัดให้ power 1ตัวปี1ตัวค่า power เนี่ยก็อัปเกรดขึ้นมาอีกก็เสียงจะได้ดีอีกนะแล้วก็ลูกค้าเฮียต้อยต้องบอกก่อนนะเพราะว่าอันนี้มันชุดใหญ่ชุดเนี้ยเฮียต้อยไม่รวมค่าขนส่งนะลูกค้านะเฮียต้อยไม่รวมค่าขนส่งนะก็เก็บเงินปลายทางแต่ไม่รวมค่าขนส่งนะ จะให้เฮียต้อยไปส่งก็ได้ก็เดี๋ยวราคาค่อยตกลงกันนะเราไม่ใกล้ไกลหรือค่อยว่ากัน ก็มันเป็นชุดใหญ่ต้องบอกลูกค้าก่อนนะชุดนี้ ชุด15เบิ้ลไม่รวมค่าขนส่งนะต่อไปก็เป็นชุด18ฮะลูกค้า ชุด18ออเดอร์6อ่ะสีระเบิดก็ไม้20มิลเหมือนกันไม้15 BV ออเดอร์6 18 BV ก็ไม้ตัวเดียวกันฮะไม้20มิลตัวใช้ต้อยใช้ไม้ตัวเดียวกัน เป็นไม้เนื้อแข็งตัวเดียวกันตัวนี้มันเป็นออเดอร์6แต่ลูกค้าเลือกได้ฮะจะเป็น BV ก็ได้ นะลูกค้าเลือกได้เอาไปออเดอร์6ก็ได้ BV ก็ได้ราคาเดียวกันแต่ราคาชุดนี้ก็จะมีแอม power ของเฮียต้อยก็เป็นแบรนด์นากาชินะก็เป็น pre ก็ DK Music นามสกุลเฮียข้างบนก็เสียงกลางก็15นิ้ว15นิ้วดอก15นิ้ว400วัตต์นะดอก400วัตต์ ก็ไอ้แหลมจรวดก็แม่เหล็ก6นิ้วครึ่งนะก็ตะแกรงเหล็กเหมือนกัน ข้างบนก็เป็น15นิ้วนะลูกค้าก็ชุดนี้มี power ตัวหนึ่งปีตัวหนึ่งนะลูกค้าก็ตามรูปนี้นะเป็นออเดอร์6 18ออเดอร์6ราคาอยู่ที่ 22,900 นะ 22,900 ราคานี้ไม่ เฮียต้อยไม่ได้รวมค่าขนส่งนะลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองเพราะมันเป็นชุดใหญ่นะก็เก็บเงินปลายทางได้แต่เพราะว่าตัวเนี้ยเฮียต้อยทำ4x4อยู่นะทำ4x4อยู่ ลูกค้าครับ อย่างชุด BV นะชุดซ้ายมือนะก็อย่าได้ตามรูปเลยแต่ลูกค้าก็ มันก็จะมีเสาด้วยนะเสาเดี๋ยวเฮียต้อยจะแถมให้มันมีเสาที่ตั้งเสียงกลางอ่ะ เสาที่ตั้งอย่างเงี้ย ที่ตั้งเสาเหล็กอ่ะเป็นเสียงกลางเหมือนกันเฮียต้อยก็แถมให้อันนี้เฮียต้อยตั้งไม่ได้ตั้งเสาก็ตามรูปเลยฮะมีแหลกมีแหลกไม่อัด1อันแหลกนะจะมีแหลกไปให้ด้วยนะแหลกแล้วก็ power 2ตัวปี1ตัวตามรูปนี้เลยนะแต่ไอ้แหลกตัวล่างไม่ใช่นะตัวล่างเฮียต้อยเอามาเสริมเนี่ยตามรูปนี้เลยนะก็ 27,900 ฮะก็ 27,900 ไม่รวมค่าขนส่งนะไม่รวมค่าขนส่งไม่รวมค่าขนส่งก็ ลูกค้าก็จะให้เฮียต้อยไปส่งก็เดี๋ยวค่อยคุยกันนะเฮียต้อยก็ไปส่งให้ได้ก็ราคาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอันนี้คือชุด18นะลูกค้าอย่างงนะไม่ใช่15 18นะ18โอเค ก็ อันนี้ก็เป็น นี่ก็15นะ15 4x4 15 4x4 ออเดอร์6กับ BV มันก็คือตัวเดียวกันอ่ะมันก็คือเฮียต้อยมาจัดตัวเดียวกันนะ10 15ก็คือนะลูกค้าเนี่ยราคาเท่ากันนะ15 4 15 4x4 15 BV นะลูกค้าราคาเดียวกันนะ29,900 29,900ก็ลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองนะ ก็เก็บเงินปลายทางได้ฮะเลยฮะเฮียต้อยไปส่งก็ได้ ก็ไม้ก็คือไม้ particle เนื้อแข็งเหมือนกันนะลูกค้าไม้20มิลน่ะ ก็เป็นสีระเบิดตะแกรงเหล็กนะลูกค้าตะแกรงไอ้นี่เป็น BV ตะแกรงเหล็กตะแกรงเหล็กเป็น BV นะลูกค้าดอกก็คือที่15 นิ้ว 15 นิ้ว500 วัตต์นะลูกค้า15 นิ้ว500 วัตต์ดอกเฮียต้อยนำเข้ามาเองดอกแม่เหล็ก160มิลนะแม่เหล็ก160มิลก็เป็นรุ่นเดียวกันข้างบนก็เสียงกลางดอก300 วัตต์ก็12 นิ้วนะข้างบนก็เป็นดอก2 12 นิ้วเป็นเขาเรียกรูป4x4ฮะลูกค้า4x4ข้างบนเป็นเสียงกลางแหลมก็แหลมเป็นแหลมจรวด ก็แม่เหล็ก6 นิ้วครึ่ง ส่วนก็ชุด rack ก็นะชุด rack คือลูกค้าชุด rack นี่ก็คือ ชุด rack ก็ยังมี power 2 ตัวนะ power DK Music นะลูกค้า ของเฮียต้อย DK Music นี่โอ้โหขายเป็นพันๆตัวเลย <laughs> ช่วงปีใหม่ผลิตไม่ทัน ตัวล่างเนี่ยเฮียต้อยมาขับ4x4 15นะแล้วตัวที่2เนี่ยเฮียต้อยก็มาขับ12 นิ้ว4 4ไอ เป็น4x4ก็คือเฮียต้อยใช้ power ตัวเดียวกันนะไม่ต้องสับสนเลยฮะเฮียต้อยทำอะไรเผยแล้วเฮียต้อยใช้ power ตัวเดียวกัน4x4มาขับ12ข้างบนก็ยังมีปี DK Music แล้วก็จะมีไมค์แล้วก็มีปลั๊กนะแล้วก็มีชุด rack แล้วก็มีเป็นชุดนะฮะใส่ rack เลย rack ไม้นะเป็น rack ไม้แต่ไม้นี่เฮียต้อยใช้เป็นไม้เกรด A เลยนะเกรดที่ 3,990 บาทอ่ะก็ที่เฮียต้อยที่เคยลงคลิปไปนะเป็นไม้ที่ตัวแพงที่เฮียต้อยลงไปเป็น 3,990 เฮียต้อยใส่ไปในนี้เลยจัดชุดอย่างดีให้เลยฮะ29,900นะ29,900ก็ชุดนี้ก็ เหมือนกันฮะไม่รวมค่าขนส่งฮะลูกค้า ฟรีก็ไม่รวมค่าขนส่งนะลูกค้าต้องนั่นหน่อยนะลูกค้าชุดใหญ่เฮียต้อยไม่รวมค่าขนส่งลูกค้าไอ้ค่าขนส่งลูกค้าต้องออกเองนะหรือว่าอยากให้เฮียต้อยไปส่งก็ได้ ส่งอยากให้เกิน300กิโลเมตรประมาณ300ยังได้อยู่อย่างโคราชเนี่ยได้อยู่ถ้าเลยจากโคราชก็ไม่ไหวแล้วไกลเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเฮียต้อยขับรถไม่ไหวแล้วก็ ต่อไปก็เป็น18 BV นะ18 BV Order 6ก็ตัวเดียวกันนะลูกค้า18นะอันนี้ก็เป็น18 BV หรือลูกค้าจะเลือกเป็น Order 6ก็ได้ นะ18 BV ก็ไม้ก็คือเป็นไม้20มิลเหมือนกันนะ18ก็ดอกพันวัตต์นะ18เนี่ย บอกลูกค้าก่อน ดอกโครงปั๊มนะ 18 B 18 BV ก็ออเดอร์ 6 เนี่ย เป็นดอกโครงปั๊ม1,000 วัตต์แม่เหล็ก 220 มิลต้องบอกลูกค้าก่อนนะ ดอกเฮียต้อยนำเข้าไปเอง ข้างบนก็เป็นเสียงกลาง เสียงกลางเนี่ยก็เป็น 400 วัตต์ 15 นิ้ว 400 วัตต์นะ ก็แหลมจรวด ก็เป็นแหลมจรวด เป็นแหลมจรวดก็แม่เหล็กใหญ่ๆแม่เหล็ก6นิ้วครึ่งอะนะ ก็ ไม้ก็คือไม้10 10 15 15 15 15คางหมูเฮียต้อยใช้ไม้16 มิลนะ ไม้เนื้อแข็ง ไม้เนื้อแข็งตะแกรงเหล็กนะตะแกรงเหล็กทั้งหมดเลยตะแกรงเหล็กนะหนาทั้งหมดเลยนะทั้งเสียงกลางทั้งตู้เบสก็ชุดนี้ครบชุดนะ ก็ชุดก็ไอ้ power ไอ้ของเฮียเองที่ผ่านมอกมาที่ทำ2x2กับ4x4ก็ power ตัวเดียวกันนะก็ตัวที่มาขับเสียงกลาง ตำบลก็เป็น DK Music เสียงกลางนี่ก็คือที่เฮียขับที่เฮียมาทำเป็น 15 BV 4x4 ก็คือตัวเดียวกันนะ 15 BV 2x2 ก็เฮียต้อยก็ใช้ power ตัวเดียวกัน ก็เฮียต้อยเอามาขับเสียงกลาง 4x4 ก็ power ตัวเดียวกันนะลูกค้า ก็จะมีปี DK Music นะ ปีก็เป็นของ DK Music ไมค์ก็ไมค์อย่างดีเหมือนกันนะไมค์3,990 บาท เป็นไมค์ย่านยูที่เป็นที่พวกมืออาชีพเขาใช้กันนะที่เฮียต้อยใช้ที่เคยลงคลิปไปที่ เราไอ้พูดได้ 40-50 เมตรอ่ะ ก็มีปลั๊กไฟด้วยนะ มีปลั๊กไฟด้วย มีไมค์มีปลั๊กไฟมีปี ก็กล่องเป็นกล่องแหลกกล่องไม้อัดนะไม้อัดกล่องไม้อัดไม้อัด15 มิล ก็อันนี้ครบชุดนะครบชุดครับเนี่ยเป็นสีระเบิด เป็นลูกค้าเลือกได้นะ อย่าลืมนะลูกค้าเลือกได้เป็นออเดอร์6ก็ได้ เป็น BV ก็ได้ ก็ เริ่มต้นอยู่ที่ 44,900 ไม่รวมค่าขนส่งนะ ไม่รวมค่าขนส่ง เก็บเงินปลายทางได้ฮะ ไม่รวมค่าขนส่งแล้วยังให้เฮียต้อยไปส่งก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวราคาค่อยคุยกันค่าขนส่งนะ แต่ถ้าลูกค้าไม่เอาไม้นะเนี่ยนี่ลูกค้าไม่เอาไม้ก็สี่ถ้าลูกค้าตัดไม้ออกไม่เอาไม้ก็ราคาอยู่ที่ 44,900 ถ้าลูกค้าเพิ่มไม้ด้วยก็เป็นแค่ก็ราคาไม้ตัวหนึ่ง 3,990 บาท แต่ถ้าเฮียต้อยจัดชุดไปถ้ามีไม้ด้วย 46,900 เองฮะลูก 46,900 ฟรีค่าขนส่งไม่รวมค่าขนส่งนะ ลูกค้าอย่าสับสนนะ ชุดใหญ่ๆเฮียต้อยไม่รวมค่าขนส่ง เก็บเงินปลายทางได้ฮะ ลูกค้าครับ ก็ตอนนี้ทุกอย่างนะเฮียปรับปรุงเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ทุกอย่างปรับปรุงอย่างดีเลย พัฒนาขึ้นไปสุดยอดเลยอะลูกค้า ตอนนี้เฮียเริ่มเฮียก็รับคนมาเยอะฮะ ก็เรียกว่าตั้งแต่ปีใหม่เฮีย train มาอย่างดีเลย ก็ตอนนี้ฐานผลิตทุกอย่างการผลิตเนี่ยเฮียแน่นมากพร้อมทุกอย่างเลยฮะลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยฮะช่วยเฮียต้อยแล้วกันนะ ก็ช่วยเฮียต้อยสั่งนะ ไอ้ฝ่ายการเงินกับฝ่ายการตลาดเนี่ยอย่างเจเนี่ยเขาก็คอยดูแลอยู่ ก็เขามีความชำนาญมากเขาจะเก่งเรื่องนี้เขาก็คอยดูแลเด็กๆคอยเรื่องเงินเรื่องทองการตลาดเขาเก่งฮะเขาเรียนมาทางด้านนี้ด้วยฮะทางเจทางเจ้าของเฮียต้อยอีกทีอ่ะ <laughs> แต่เฮียต้อยก็อยู่ฝ่ายผลิตนะคอยดูแลเหมือนกันคอยดูแลการผลิตไม่ให้ขาดตกบกพร่องทุกอย่างต้อง 100% ฮะเข้ากล่องส่งลูกค้า ทุกอย่างต้อง 100% แต่ก็ มีแอมเอิมที่เสียมาบ้างแต่ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะเฮียต้อยเปลี่ยนอย่างเดียว ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยส่งกลับมาแล้วผิดชอบเปลี่ยนอย่างเดียวเลยไม่มีการซ่อมลูกค้าฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับเฮียขายเองทำเองผลิตเอง